อ่านี่คือตั๋ว
ตั๋ว รถไฟสองบาทคนละสองบาท
อ่ะบรรยายด้วยบรรยาย
สองบาท
เออ
อ
เออ๋
อที่นี่ที่นี่สถานีอะไรคะท่านรองมาอยู่ตรงนู้นหน่อยค่ะ
สองบาทไม่มีที่ไหนแล้วนะรถเมล์สองบาทนี่
เออ
งานนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วรถเมล์นั่งไม่ได้นะสองบาท
อ่ะท่านรองอธิบายหน่อยเจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
สองบาทสองบาทไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ท่านรองสมศักดิ์
ขึ้นวังโพ
สั่งรถไฟได้ด้วยอธิบายหน่อยค่ะ
อ่า อ่า
เล่าหน่อยเล่าหน่อย
อ๋อเล่าเรื่องตั๋วแล้วครับอ๋อตอนนี้ตั๋วเราเป็นเปลี่ยนเป็นแบบปริ้นแล้วนะอ่ามาอ่า
เมื่อก่อนจะเป็นแข็ง
อ่าโชว์หน่อย
จากสถานีบางโพ
อ่าเมื่อก่อนที่
โชว์
อ่าเมื่อก่อนก็จะเป็นไม้แข็งๆ
เคยนั่งอะสมัยแข็งแข็ง คนละ
อ่าใช่แล้วก็บีบดังแก๊กแก๊กแก๊ก
คนละกี่บาทคะ
แก๊ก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 
สองบาท สองบาทเหรอคะ
สองบาท
โอ้ยคนละเท่าไหร่นะคะ
คนละสองบาทครับสองบาทถูกมาก
แล้วจะไปลงที่สถานีเลยคะ
อ่าสถานีสวนอ่าถ้ำกระแส
ทำกระแสที่คนนิยม
อ่าสถานีถ้ำกระแส
วันนี้มารับใครคะ
เที่ยว
อะไรนะฮะ
วันนี้มารับใครคะ
อ๋อวันนี้มารับคณะของสาวๆคณะสาวๆนะ
เอ้า ไม่ใช่แฟนเหรอคะ
เออสาวๆสาวๆสาวๆเออ
นึกว่ามารับแฟน
อุ้ยอายอายอาย
อายอะอายอะ
อย่างอาย อุ้ยหนุ่มสาวมาเจอกันอายเจอกันใน Petch Mada Channel บอยมาดาเพจ.